ตอนที่ท่านจะยึดตามบริษัทแอสตราเซเนกาโดยใช้บริษัทสยามไบโอไซน์ในการผลิตท่านต้องรู้ค่ะว่าสภาพบริษัทเขาเป็นบริษัทที่กำลังขาดทุนแล้วเอาเงินงบประมาณแผ่นดินไปช่วยอุดหนุนเพื่อช่วยยกระดับบริษัทตอนนั้นท่านต้องเริ่มคิดแล้วค่ะว่าเขาเคยผลิตวัคซีนมาก่อนหรือเปล่าทำไมถึงกล้าไปฝากความหวังไว้กับบริษัทนี้
ได้ครับ
แบบลักษณะแทงม้าตัวเดียวแบบนี้
ขออนุญาต ประท้วงครับ
และสุดท้ายค่ะก็ผิดพลาดพอผลิตไม่ได้
เดี๋ยว คุณจิราพร
ก็ผลิตไม่ได้ก็ผลิตไม่พอค่ะ
ท่านจิราพรมีท่านสมาชิกประท้วง
ค่ะ
เชิญท่านศุภชัยประท้วงเรื่องอะไรครับผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมศุภชัยใจสมุทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปราย คือสิ่งที่ท่านกำลังอภิปรายเนี่ย ก่อนหน้านี้เมื่อวาน ก็ได้มีผู้อภิปรายในเนื้อหาเรื่องเดียวกันมาผมพยายามที่จะไม่ลุกนะครับก็เนื้อหาของท่านก็น่าสนใจแต่ผมเห็นว่าสิ่งที่ท่านอภิปรายไปเป็นเรื่องเดิมที่ผู้อื่นได้มีการอภิปรายไปแล้วซ้ำกับผู้อื่นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าท่านไปในเนื้อหาอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าซ้ำเรื่องเดิมเรื่องทำไมโคแวคไม่เข้าโคแวค ซื้อราคาอะไรต่างๆเนี่ยมันซ้ำแล้วพอซ้ำแล้วมันสะดุด มันจะทำให้ เสียเวลาของเรา ท่านอภิปรายเรื่องอื่นนะครับแต่เรื่องที่ซ้ำแล้วเราเข้าใจแล้วและจริงๆก็คือท่านรัฐมนตรีท่านก็ได้ชี้แจงไปแล้วตั้งแต่วันก่อนตอนนี้ท่านก็เอาคำชี้แจงว่าชี้แจงไม่ดีไม่ชัดแล้วท่านก็มาอภิปรายซ้ำซึ่งผมว่า ไม่น่าจะชอบโดยการอภิปราย นะครับ
ท่านประธานคะ
ครับ
ท่านประธานคะ
ครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยที่ท่านศุภชัยประท้วงก่อนนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ ติดตามการอภิปรายของคุณจิราพรตลอด ก็ถือว่า ไม่ถึงขนาดจะผิดข้อบังคับนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราติดตามการอภิปรายมาตลอดนั้นก็มีผู้นำเสนอ เนื้อหาสาระประเภทนี้มาหลายท่านแล้ว แต่ว่าก็ฝากคุณจิราพรว่า พยายามถ้าส่วนไหนที่ท่านสมาชิกได้นำเสนอเยอะแล้วก็พยายามเว้นไปแล้วก็หาประเด็นใหม่ขึ้นมานะครับ ก็เชิญอภิปรายต่อครับ
ท่านประธานคะ
คุณธีรรัตน์ผมวินิจฉัยแล้ว
ขออนุญาตประท้วงค่ะประท้วงท่านประธานค่ะ
กับประท้วงผมเรื่องอะไรผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
เรียนท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยดิฉันต้องขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะคะตามข้อ9ค่ะท่านจะต้องหยุดให้ทางท่านผู้ที่คอยประท้วงเป็นองครักษ์ท่านรัฐมนตรีอนุทินหยุดประท้วงผู้อภิปรายแล้วนะคะพฤติกรรมเช่นนี้มีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะเรารู้ดีค่ะว่ามีผู้ที่พูดถึงเรื่องนี้แต่ การอภิปรายของนางสาวจิรพรคือการตอกย้ำถึงความผิดพลาดที่อาจจะ มีปัญหามีข้อมูลใหม่เพิ่มขึ้นมาได้อยู่แล้วแต่พฤติกรรมของท่านศุภชัยขออนุญาตที่เอ่ยนามนะคะชัดเจนเกินไปค่ะก่อกวนกวนประสาทที่จะสร้างสมาธิให้กับผู้อภิปรายไม่มีสมาธิในการ
ครับ ผมพอเข้าใจแล้วครับ
ให้ท่านประธานได้วินิจฉัยด้วยนะคะ
ถ้าคุณไม่หยุดพูดผมก็วินิจฉัยไม่ได้แหละครับ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวท่านศุภชัยผมวินิจฉัยก่อนเชิญท่านศุภชัยนั่งก่อนครับ
ครับเดี๋ยวผมจะประท้วงต่อนะครับ
นั่งก่อนครับ คือผมขอวินิจฉัยที่คุณธีรรัตน์ประท้วงนะครับว่า ถ้าสมาชิกยืนขึ้น และยกมือพ้นศีรษะ ถือว่าท่านสมาชิกยืนขึ้นประท้วง ประธานก็ต้องให้สิทธิ์ท่านสมาชิกท่านนั้น ชี้แจง ว่าประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหน ฉะนั้นท่านศุภชัยจึงมีสิทธิ์ประท้วงเช่นเดียวกับท่านธีรรัตน์ ยกมือยืนขึ้นและยกมือผมก็ให้สิทธิ์ คุณธีรรัตน์ได้ชี้แจงได้ประท้วงเช่นกันครับ ฉะนั้นถือว่าเป็นสิทธิ์ของท่านสมาชิกแต่การวินิจฉัยเป็นเรื่องของประธานนะครับ ผมว่าท่านศุภชัยน่าจะพอแล้วล่ะครับ
ครับไม่จริงๆ
นะครับ
ท่านประธานครับศุภชัยใจสมุทร ภูมิใจไทยครับขออนุญาตเรียนว่าเมื่อสักครู่ท่านผู้ประท้วงประท้วงผม หาว่าผมมีพฤติการใช้คำว่าพฤติการ
เชิญครับ
และใช้คำว่าก่อกวนเนี่ยผมว่าเป็นการถ้อยคำที่ ต้องถอน ผมทำหน้าที่ของผมผมจะเป็นองครักษ์หรือผมจะเป็นองค์อะไรของใครเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอกครับแต่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งผมมีสิทธิ์เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าท่านผู้อภิปรายได้มีการอภิปรายเพื่อจะตอกย้ำตอกเรื่องอะไรก็ตอกเรื่องในสิ่งที่คนอื่นก็พูดกันมาแล้ว
ท่านประธานคะดิฉันธีรรัตน์ค่ะ
เพราะฉะนั้น
แล้วมันก็มีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาด้วยท่านต้อง
ถ้าจริงๆ เพราะฉะนั้นก็คือท่านมาประท้วงผมและบอก
ตั้งใจฟังค่ะ
ผมเข้าใจแล้วครับ ผมก็เข้าใจแล้วครับ
ท้วงค่ะ
ท่านศุภชัยครับ
ต้องถอนคำพูดครับ
ดิฉันยินดีค่ะถ้าท่านจะหยุดประท้วงได้แล้วนะคะ
อ๋อไม่ฮะห้ามผม
เชิญท่านสสทั้งสองท่านนั่งลงครับ เดี๋ยว ผมจะวินิจฉัยเชิญท่านนั่งลง ก็ผมวินิจฉัยว่า คุณธีรรัตน์ก็กล่าวหา ในลักษณะกล่าวหา ว่าเป็นการก่อกวนความจริงมันเป็นสิทธิ์ของสสนะครับ ฉะนั้นผมจึงวินิจฉัยว่าคุณธีรรัตน์ควรจะถอนคำพูดคำนี้นะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยดิฉันยินดีนะคะถ้าหากว่าจะทำให้นางสาวจิราพรผู้ที่อภิปรายอยู่สามารถที่จะดำเนินการอภิปรายไปได้อย่างราบรื่นที่สุดและก็ขอถอนนะคะที่
ครับ
กล่าวว่าท่านศุภชัยก่อกวนแล้วก็ขอให้ท่านได้เลิกก่อกวนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ คืออย่าไปย้ำนะครับถอนแล้วก็คือถอน
ท่านประธานฮะผมก็ประท้วงครับท่านไม่ได้ถอน
ผมไม่ได้
เดี๋ยวก็เจอหน้าเดี๋ยวบ่ายก็ไปประชุมกรรมาธิการการต่างประเทศด้วยกันอยู่นี่แหละ
ครับไม่เป็นไรครับ
แต่ตอนนี้เนี่ย
ค่อยว่ากัน
ท่านบอกว่าผมก่อกวนท่านต้อง
ครับ
บอกว่าให้ผมหยุดก่อกวนเนี่ย
ประท้วงครับท่านประธาน
ครับ
ถ้าบอกให้ผมหยุดก่อกวน ก็แปลว่าท่านยังยืนยันว่าผมก่อกวนผมไม่อยากลุกหรอกครับที่จริงน้องก็อภิปรายก็มีเนื้อหาสาระดี นะครับที่จริงควรจะ Happy Birthday ด้วยเมื่อวานวันเกิดของผู้อภิปรายเนี่ย
โอเคครับผม
แต่วันนี้ก็ไม่ไรรอฟังแต่ท่านโปรดบอกท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่บอกว่าจงถอนคำพูด
ครับคุณ
ซ้ำเมื่อสักครู่เสียเถิดแล้วก็จะได้ไปราบรื่น
เพื่อ คุณ โอเคครับ
มีสมา
โอเคครับโอเคครับท่านศุภชัยนั่งเถอะครับ
ครับผมขอบพระคุณท่านประธานครับ
ท่านนั่งครับ คุณธีรรัตน์ครับเพื่อที่จะให้ท่านจิราพรได้อภิปรายต่อนะครับขอให้ ถือว่าคุณถอนนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ย้ำอีกว่า ให้เลิกก่อกวนถ้ายังยืนย้ำอีกมันก็เหมือนกับว่าก่อกวนอยู่นะครับ ผมว่าท่าน ดร.มหานิยมผมว่าพอแล้วมั้งครับเพราะว่าให้จิราพร
ผมประท้วงครับผมประท้วงข้อ71ครับ
อภิปรายนะครับ ครับ
ท่านประธานที่เคารพผมนิยมเวชกามาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานข้อ71นะครับ
ครับ
คือเมื่อกี้นี่ท่านประธานก็วินิจฉัยแล้วว่าการอภิปรายของ ผู้อภิปราย ก็ถูกต้องตามประเด็น แต่ท่านก็ยังปล่อยให้ท่านศุภชัยลุกขึ้นมาประท้วงอยู่เพราะผมถือว่าคำวินิจฉัยท่านประธานเด็ดขาดแล้วเรื่องแบบนี้ท่านต้องวางตัวเป็นกลางนะครับ ฝากท่านวินิจฉัยด้วยครับเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะ ให้มันยาว
ท่านนิยมครับ เลิกคิดว่าประธานไม่เป็นกลางได้แล้วนะครับ เพราะว่า ประธานทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้จะต้องรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเอง เมื่อกี้ผมวินิจฉัยแล้วแต่ก็มีคนประท้วงผมก็ให้สิทธิท่านสมาชิกประท้วง เมื่อเขายืนขึ้นยกมือท่วมพ้นศีรษะ ผมก็ต้องให้สิทธิประท้วงเหมือนกับท่านนิยมยืนขึ้น ยกมือพ้นศีรษะผมก็ให้ประท้วง ฉะนั้นนี่ผมไม่ได้วินิจฉัยแล้ว คุณจิราพรไม่ได้ทำผิดข้อบังคับ นะครับ แต่ว่ามันมีกรณีพิพาทต่อเนื่องระหว่างคุณศุภชัยกับคุณธีรรัตน์เท่านั้นเองเชิญ คุณจิราพรได้อภิปรายต่อครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพรสินธุไพรค่ะ ดิฉันต้องเรียนว่าประเด็นวัคซีนเป็นประเด็นใหญ่นะคะ มันมีเรื่องของเงินทอนในนั้นเป็น